ครับพี่โป๊ป
อยู่บ้านไงก็เลยแบบไม่สะดวกเห็นให้เห็นข้างล่าง
ฮะ
เพราะว่ามันใส่ขาสั้นด้วยอะไรเงี้ย
ได้ ได้ใส่อะไรไหมฮะ อะไรนะฮะ
ใส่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 
ใส่เขาใส่อยู่
พี่โป๊ปทักทายแฟนๆก่อนวันนี้แฟนๆมาเยอะมากเลยฮะพี่
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะครับ ทั้งของผมแล้วก็ของนักแสดงน้องๆทุกคนเลยนะครับ ก็ รู้สึกดีใจว่าเห็นคนมาดู เอ่อมารอการจับฉลากฟุตบอลของช่องสามปีนี้ครับ ก็เมื่อกี้ก็ดูอยู่ถ่ายทอดสดอยู่ทางช่องสามเนี่ย
ครับความรู้สึกของกัปตันทีมคนใหม่เนาะเออรู้สึกยังไงบ้างครับพี่โป๊ป
มารับมารับตำแหน่งนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่โป๊ป
รู้สึกรู้สึกตลกอ่ะเพราะว่า ก็อยากเป็นก็อยากที่จะแบบเออลองลองเป็นกัปตันดูแต่ปรากฏว่าดันเจ็บขาซะก่อนมันก็เลยแบบกัปตันอะไรวะเนี่ยเจ็บขาอีกอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแบบว่า กันว่าดวงชะตาไม่ดีเลยอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
เออ
อืม
ไม่เป็นไรกำลังใจมากมายเออ
ใช่วันนี้แฟนๆมาเชียร์พี่โป๊ปเยอะมาก
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนี่ยเนี่ย ชูชูป้ายไฟหน่อยค่ะชูป้ายไฟหน่อยค่ะ
เออ นี่มาเยอะมาเยอะจริง
อ่า
อะไรแบบนี้พี่โป๊ก็จะเห็นไหมว่าแฟนๆอยู่ที่
เห็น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 
เห็นเห็น เนี่ยเห็นก็คือมันจะโชว์เลย
อ๋อ
ครับพี่ป๊อป
อันนี้เราโชว์ของ
ครั้งนี้ต้องมาเจอกับเกรทวรินทร์ซึ่งเป็นแชมป์สองสมัยมีอะไรจะบอกกับเกรทบ้างฮะ
จริงๆกับเกสเนี่ยนะเตะบอลกันมาตั้งแต่ ยังไม่เข้าวงการบันเทิงเลย
นี
เอ่ อ
ใช่ไหมเกส
ใช่ใช่ครับ
<laughs> แล้วน้องก็เป็นคนที่ฝีมือฝีเท้าดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ จริงๆถ้าร่างกายแบบสมบูรณ์แบบไม่เจ็บขาอะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะสนุกค่ะคิดว่าน่าจะน่าจะเป็น ทีมที่แบบสู้กันสนุกกับเกสครับ
ครับรับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอน
ใช่
ครับ
แล้วแล้วแล้วพี่เกสล่ะคะคิดว่ากัปตันคนใหม่เขาเป็นยังไงคะ
ครับ อุ้ยคนนี้ฝีมือเขาดี
อ่
เออ
ทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วว่าพี่โป๊ปเขาเขาเล่นฟุตบอลเก่งมาก
า ค่ะ
เออ
จริงๆแต่ว่าอันนี้จากใจคนที่เล่นฟุตบอลด้วยกันนะ
ครับยังไงฮะ
ค่ะ
คืออาการบาดเจ็บถ้าเกิดว่าวันจริงอะผมอะอยากให้พี่โป๊ปหาย
เออ
อยากให้หายให้ทันจะได้เล่นฟุตบอลกันสนุกสนุกแล้วแฟนๆก็จะได้ความสุขไป
ฮะ
ใช่
ด้วยอันนี้
อ่
เออ
ที่สำคัญ
า
ใช่
นะครับ
ครับ
รักษาตัวนะฮะพี่โป๊ปขอให้หายโดยเร็วไวนะฮะ
เอออย่าดื้อไปตีกงตีกอล์ฟอะไรให้มันเจ็บเอวเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะ
เจ็บเพราะไปวิ่งเนี่ยแหละจะจะฟิตร่างกาย
อ๋อ
เออ
เออ
เอาล่ะวันนี้ถึงพี่โป๊ปจะซูมเข้ามานะครับแต่พี่โป๊ปจะอยู่กับเราตลอดงานเลย
ใช่แล้วค่ะทุกคนจะ
โอ้
ไม่ไปไหน
เห็นหน้าพี่โป๊ปอย่างนี้เขาจะไม่ไปไหนแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้
ถ้าเขาจะเข้าห้องน้ำอะไรอย่างงี้คุณก็จะไม่ให้เขาไปเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องไปถ้าจะเข้าน้ำก็เอากล้อง
ไม่ได้
ต้องเอากล้อง
ไปด้วย
เอากล้อง
ไปด้วย
เอาไปด้วย
ไปด้วย
ฮะเขาก็อยู่กับเราตลอดเวลา
ถือไป
บ้าเหรอนุ้ย
เรา
ฮะ พี่เอาเท่าที่ได้พี่โป๊ปเอาเท่าที่ได้ที่ต้องอยู่กับเราเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวจะต้องมาเลือกสีกันถูกต้องไหม
โอเคโอเค
ใช่แล้วค่ะ
ฮะ
อ่า
และพี่โป๊ปเนี่ยนะคะและพี่เกดเนี่ยจะได้มาเห็นนะคะเรียกได้ว่าเป็นทีม
เออเอาไปเลยเด็กคุณเอาไปเลย
แต่หน้าตาดีทีมเราหน้าตาดี
เอออ่ะ
หน้าตาดี
คุณมีอะไรจะพูดไหมคุณเกรซ
ก็จริงๆแบ่งมาจริงๆฝีเท้าพอๆกันนะสู้กันได้สู้กันได้เดี๋ยววันจริงไปดูกัน
เออ
ตั้งแต่ตั้งแต่วันซ้อมซ้อมซ้อมอย่าง
ซ้อมอย่างจริงจังเดี๋ยววันจริงไปดูการยิงจุดโทษ
อ่า
ใครแม่นกว่า
<laughs> แค่ดูตรงนั้น
ดูตรงนั้น
ดูตรงนั้นโอเคไปต่อครับ
อ่ะ ไปต่อเลยนะคะคู่ต่อไปค่ะคุณจ๊อบทัชพลและคุณสมิธภาสวิทย์ค่ะ
โอ้ย
คุณวุฒิสุรินทร์สุรินทร์และคุณป๊อปถากูลครับ
โอ้โห
และคุณเบิร์ตกิติทัศน์กับคุณป๊อป
ทัชธร
ทัชธร
คุณเบิร์ตไม่มานะครับ
ไม่รู้แหละสมิธต้องเปลี่ยนเสื้อตรงนี้
เธอบอกเลยเหรอทันทีเลยเหรอ
ไม่ใช่
เขายังไม่ทันกดเลยนะ
ฉันเห็นแค่อกเขาลกขึ้นมา ถอด
เออให้สมิธได้เตรียมตัวล่วงหน้าเลย
เฮ้ยสมิธจับให้ได้น้ำเงินนะสมิธ
เออมีคนต้องการตัว
สมิธ
อ่ะ
ต้องอยู่กับพี่
แล้วฝั่งอะไรไม่เอาพี่ป๊อปไม่เอาพี่ป๊อปไปอยู่ด้วยเหรอคะ
ไปแล้ว
ไม่เอาพี่ป๊อปถากูลไปอยู่ด้วยเหรอคะ
ไม่เอาป๊อปมัน มัน
โตแล้วป๊อปมันโตแล้วใช่ไหม
ขายาวอย่างเดียว
อ่าเผื่อจะถึง
อ่ะพร้อมนะ สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไป ลุ้นเลยครับลุ้นเลยฮะ
พี่วุฒินะคะพี่วุฒิสีน้ำเงินนะคะพี่ป๊อปถากูลสีแดงนะคะ
เออ
น้องจ๊อบสีแดงแล้วก็คุณสมิธสีน้ำเงินนะคะ พี่ป๊อปนะคะพี่ป๊อปสีแดงและคุณเบิร์ตที่ไม่ได้มาสีน้ำเงินค่ะ
เออ
โอเคสมิธฮะคุณไปไหนไม่ได้ครับสมิธสมิธต้องอยู่ฮะสมิธต้องอยู่ครับมานี่ฮะคุณมานี่ฮะคุณ
เออสมิธมาอยู่กับพี่ปีนี้
คุณมานี่ฮะ เสื้อฮะเสื้อเสื้อเสื้อมาเสื้อมา
อุ้ย พิธีกรสองคนที่มันน่ากลัวเหมือนกันนะ
เสื้อมาคุณข้างหลังไม่ได้เดี๋ยวต้องอยู่ข้างหน้าฮะ
บูมบูมไหนบอกข้างๆเวทีผมบอกว่าบูมวันนี้สนุกเลยนะบูมบอกว่าไม่เอาไม่เล่นมุกเยอะเดี๋ยว late เดี๋ยว late
เออ
คุณคนเดียวเลยนะเนี่ย
คุณไม่เห็นเหรอตั้งแต่พอมีกิจกรรมถอดเสื้อปุ๊บฉันยิ้มจนฟันหน้าแห้งเลย
โอ้โห ขอขอสู้ อ๋อแล้ว
ทำไมบูมเป็นอย่างนี้อ่ะทำไมบูมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
เอาเสื้อมาแล้วคุณ
พี่ป๊อปไหนพี่ป๊อปลองเปลี่ยนเสื้อบ้าง
เออ
ฮะ
เร็ว เร็ว
พี่ว่าพี่ว่าบูมอาจจะแบบว่ากลับบ้าน
เร็วเร็วเร็ว อย่าเพิ่งโฟกัสตรงนี้โฟกัสตรงนี้ก่อนโฟกัสตรงนี้ก่อน ทุกคนฮะสมิธมาแล้วนี่ body ของสมิธเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วนี่ เ
เออ
ออยังไงโอ้กล้องกล้อง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเสื้อมันไซส์นี้มันได้เหรอ
เดี๋ยวอย่าไปคุยกับน้อง
เนี่ยบูมมาอีกแล้วบูมอ่ะ
เออบูมตลอด
เออ
บูมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
เลยอะเราอะ
นี่เออสมิธครับ
สมิธค่ะ
โอ้โห
นี่ไม่ต้องเปลี่ยนข้างหลังเปลี่ยนตรงนี้จบจบ
จริงๆอ่ะก็เปลี่ยนตรงเนี้ยทีมงานอ่ะ
อ่าทีมผมได้ตัวดีมาแล้ว
จริงๆอ่ะทีม
ทีมผมได้ตัวดีแล้ว
ตัวดีแล้วเหรอคะ
พี่โป๊ปสบายใจแล้วเออ